เค
โอเคค่ะ ไม่สวยเลยค่ะ วงกลมนี้ครูรุ้งขอเปลี่ยนได้ไหมลูก
โอเคได้
ได้ค่ะ
อันนี้ด้วยนะ
ค่ะ ลบให้ครูรุ้งนะคะลูก น้องเบสค่ะ
ขอ
มิจังทำของตัวเองลูก
ข้อใดเป็น คู่
อืม
หมึกมาหมึกเล็กไม่รู้ที่บ้านหนูอ่ะ
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวครูรุ้ง ไม่เป็นไรล้างได้ลูกเร็วๆค่ะ วงกลมสวยๆลูก ต้นหอม ถ้าต้นหอมเป็นอย่างนั้นครูรุ้งจะไม่ปั๊มให้อีกนะ นั่งมองแต่ตัวปั๊มอะเร็วๆมิจังเร็วลูก มิจังเร็ว เขียนให้หมดก่อนเร็ว เขียนให้หมดก่อนเร็ว โอเค มิงอ่านต่อครับ วออี
วิ
วิลูก
วิ
ทออี
ที
วิอะไรลูก
วิธี
เออ เร็ว นี่
วิ
ตรงนี้คืออะไรคะ มองด้วยนะลูก
วงกลม
ค่ะ เสร็จหรือยังคะคุณ โอเค
มันก็วงกลม
แล้วตรงนี้ล่ะลูก เอมมี่ช่วยคุณลุงดูสิลูกอะไร
วงกลมเหมือนกัน
ค่ะสิลูก
อันนี้เองก่อนนะ
โอเค เอานี้แหละลูก เอาดินสอเขียนเลยลูก
ให้จอเขียนหน่อย
ค่ะ หนูนั่งลงเขียนสิลูก หนูไม่ยืนเขียนสิคะลูก โอเค แล้วที่เหลืออะไรลูก X หรือวงกลม
ที่เหลือ วงกลม
เอาหนูทำสิลูก
ตัวนี้ก็วงกลม ตัวนี้ก็วงกลม
แล้วสีเสร็จหรือยังคะ
สียังไม่เสร็จเลย
เออ หนูระบายให้เสร็จแล้วมาส่งครูลุงนะคะ
ที่เป็น โอเค
เร็วๆนะคะ สัญญาแล้วนะคะ
โอเค ค่ะ
ค่ะ